สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับ Admin อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็กลางปีแล้วนะครับ หลังจากหมดโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงได้ไปขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับ หลังจากปลดล็อก วันนี้นะครับ Admin มี item พิเศษนะครับ ที่ Admin ตามหามานานแสนนานนะครับ ถ้าใครเคยตาม Admin อยู่ในกลุ่มนะครับ Motor Biker ก็จะทราบว่า Admin เป็นคนหนึ่งเลยนะครับ ที่ตามหาอุปกรณ์เกี่ยวกับ Cruise Control ของมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็มีมากมายหลายรูปแบบนะครับ ตามราคานะครับ ตอนนี้นะครับ Admin ได้ไปเจออยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นสินค้านะครับ จากประเทศ ยู เอส เอ นะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ ก็เลยสนใจแล้วก็ศึกษาสักระยะหนึ่งนะครับ จากการเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ของ Atlas นะครับ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ Atlas เนี่ยเป็น product ของสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่า Make in เวียดนามนะครับ ใกล้ๆบ้านเรา คอนเซปต์ของ Atlas นะครับ เขาจะใช้การ friction นะครับ ก็คือการเสียดสีนะครับ ของตัวคันเร่งนะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าเราทำให้คันเร่งมันล็อก แต่ว่าไม่ได้ล็อกตายนะครับ เขาจะใช้การเสียดสีเดี๋ยวตอนไปติดตั้งนะครับ จะเห็นว่าเขาใช้อะไรนะครับ ซึ่งจากการดูแล้วนะครับ ของ Atlas เนี่ยมีความปลอดภัยคิดว่ามากที่สุดนะครับ เพราะว่าตัว Atlas เนี่ยเขาไม่ได้ดีไซน์มาให้ไปแตะต้องกับคันเบรกเลยนะครับ ก้านเบรกยังคงปล่อยอิสระเหมือนเดิมนะครับ ตัวคันเร่งนะครับ ก็ยังปล่อยอิสระเหมือนเดิมนะครับ จากในภาพนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบ top kit ก็อย่างที่ Admin ซื้อมานะครับ ติดตั้งแล้วจะอยู่ด้านบน แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเรียก bottom kit นะครับ ก็คือติดตั้งแล้วไอ้ตัว ตุ้มๆเนี่ยนะครับ จะอยู่ด้านล่าง ทีเนี้ยถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปศึกษาในเว็บไซต์ได้นะครับ แต่ก่อนที่ Admin จะมาเจอยี่ห้อ Atlas นะครับ ก็เคยศึกษาแล้วก็เก็บข้อมูล Cruise Control ที่มีขายใน ท้องตลาดบ้านเรานะครับ ก็เจอหลายรูปแบบนะครับ มาดูยี่ห้อแรกนะครับ เค โอ โค นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ จากการหาข้อมูลนะครับ เค โอ โค เนี่ยเป็นสินค้าจากประเทศ แอฟริกาใต้นะครับ จัดจำหน่ายโดย Touratech หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เห็นมีขายใน Touratech เยอะนะครับ เค โอ โค แอดมินดูแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ จากต่างประเทศมากนะครับ หลักการทำงานก็คล้ายๆกันนะครับ ใช้การ friction นะครับ ก็คือมีการติดตั้งวงล้อที่ปลายแฮนด์นะครับ ปลายแฮนด์คันเร่ง แล้วก็บิดคันเร่ง แล้วก็ใช้วงล้อเนี่ยล็อกไว้นะครับ มาดูในแบบที่สองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเห็นมากมายนะครับ ใน online shopping ใน Lazada Shopee อะไรนะครับ เป็นสินค้าจากประเทศอะไรไม่แน่ใจนะครับ ตอนแรกแอดมินก็เคยคิดจะซื้อเหมือนกันนะครับ เพราะราคาถูกมากนะครับ สามร้อยกว่าบาท แต่ว่า มาดูหลักการทำงานนะครับ ก็ใช้การ friction นะครับ แรงเสียดสีเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาใช้งานนะครับ เราต้องบิดคันเร่ง แล้วก็ โน้มไอตัวแกนยาวๆเนี่ยนะครับ ไปพาดไว้ที่ ก้านเบรก สินค้าชิ้นนี้ก็เลยไม่ได้ รับความสนใจจากแอดมินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไปแตะต้องกับตัวก้านเบรกนะครับ แบบสุดท้ายนะครับ อันนี้แอดมินเคยใช้มาก่อนนะครับ เป็นชุด พักมือแล้วกันนะครับ ยอดนิยมนะครับ ที่ใช้กัน มากมายในตลาดบ้านเรานะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ จากการทดลองใช้นะครับ หลายหลายครั้งแล้วก็ยาวนานนะครับ ก็พบว่าบางครั้งนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ย เราต้องบิดคันเร่ง แล้วก็ไอ้ ก้านยาวๆที่เป็นตัวพักมือนะครับ เวลาเราจะผ่อนคันเร่งบางทีมันจะติดติดตรงอุ้งมือทำให้ในบางกรณีที่เราต้องการจะเบรกฉุกเฉินหรือว่าหยุดรถกันทันหันนะอาจจะทำให้ติดได้นะครับ แอดมินเคยซื้อมาทั้งแบบเล็กแล้วก็แบบใหญ่นะครับ ราคามันไม่แพงมากนะครับ ประมาณมีตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยนะครับ ก็ ไม่มีอันไหนดีที่สุดนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ขับขี่นะครับ ยังไงแล้วแอดมินก็ยังเน้นย้ำนะครับว่า ถ้ามีกำลังทรัพย์ก็แนะนำไปเลยครับ ซื้อรถที่มันมี Cruise Control จากตัวโรงงานมาเลยมันจะดีกว่านะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ จะติดตั้งจากโรงงานหรือว่าจะติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แอดมินก็ ขอแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันอยู่ที่มือขวาเราเนี่ยแหละครับ จะบิดมากบิดน้อยจะล็อกไม่ล็อกคันเร่งยังไงนะครับ มันก็อยู่ที่เรานะครับ ความปลอดภัยอยู่ที่เราที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับ เราลองไปดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ Atlas เนี่ยเขาทำงานยังไงมันเป็นยังไงนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้เอาคลิปมาจากใน YouTube นะครับ เดี๋ยวหลังท้ายคลิปนี้นะครับ ก็จะให้ดูกันเลยนะครับว่า Unbox ออกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ Atlas Total Lock นะครับ ที่เห็นในภาพนะครับจะเป็นการติดตั้งตัว Atlas กับตัวคันเร่งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักการทำงานก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ ก็มีปุ่มเปิดกับปุ่มปิดเนี่ยแหละครับ ปุ่มเปิดก็จะเป็นตัวด้านบนนะครับ ปุ่มปิดก็เป็นด้านล่าง เวลาเราใช้งานนะครับ เราก็แค่กดปุ่มเปิดไว้นะครับ มันก็จะมีกระเดื่องออกมาอันนึงนะครับ บีบเข้าไปที่ประกับด้านซ้ายมือเนี่ยครับทำให้คันเร่งนะครับ มันติดอยู่กับตัวตัวอุปกรณ์ของ Atlas เองนะครับ เวลาจะปลดล็อกก็กดปุ่มปิดนะครับ ตัวคันเร่งมันก็จะเด้งกลับนะครับ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับระบบเบรกใดๆทั้งสิ้นนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องรู้ก่อนการติดตั้ง Atlas นะครับ ก็คือแกประหว่างตัวคันเร่งแล้วก็ประกับด้านซ้ายมือนะครับ Atlas เขาแนะนำว่าต้องมีประมาณ สอง มิลนะครับ ถึงจะติดตั้งตัว Atlas Cruise Control อันนี้ได้นะครับ แต่จากที่ Admin ลองดูข้อมูลในเว็บไซต์ของ Atlas เองนะครับ ตระกูล จี เอส นะครับ ที่เป็นโมเดลเก่าๆ ปีลึกๆ ที่ไม่มี Cruise Control นะครับ จะได้หมด พวกเกียร์ ดี ซี ที นะครับ ก็ได้บางรุ่นนะครับ แต่สาย Harley นี่อเมริกาอยู่แล้วนะครับ ได้เกือบทุกรุ่นนะครับ สาย Harley ที่ไม่มี Cruise Control ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ลองเข้าไปที่เว็บ Atlas ดูได้นะครับ ว่ารุ่นเราเนี่ยมันมีให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูมาก็มีมากมายหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการ Unbox นะครับ Atlas Cruise Control นะครับ อันนี้ถอดออกมาจากตัวกล่องแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ตัวกากบาทบนก็คือปิด ปุ่มด้านล่างคือเปิดนะครับ เวลากดใช้งานมันก็จะมีกระเดื่องออกมา ส่วนด้านล่างนะครับ ที่เป็นเหมือนตะขอตะขออันนี้ก็เอาไว้เกี่ยวนะครับ ล็อกกับตัวแฮนด์นะครับ กล่องให้มานะครับ ก็บรรจุมาเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็มีวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ วิธีการติดตั้ง ด้านบนก็เขียนชัดเจนนะครับว่า Top Kit นะครับ Top Kit ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ไอตัวสัญลักษณ์ Atlas ก็อยู่ด้านบนนะครับ ต้องไปดูว่ารถรุ่นเราเนี่ยมันใช้ Top Kit Bottom Kit อะไรนะครับ ก็ต้องเลือกให้ถูก คู่มือนะครับที่แถมมานะครับ ก็จะเป็นคู่มือสีเหลืองเนี่ยนะครับ เอามาดูคู่มือกันนะครับ ด้านในก็จะมีนะครับ คู่มือแล้วก็ซองนะครับ ในการติดตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคของตัว Atlas เขานะครับ ว่ามีสเปคอะไรบ้าง ด้านนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็อธิบายชัดเจน ในซองใสนะครับ มีอะไรมาบ้างเรามาดูกันนะครับ ในซองใสอันนี้ก็จะมีสติกเกอร์ให้เรานะครับ สองแผ่นเขียนว่า Atlas Total Lock นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ก็ปิดไว้เพราะว่า Admin ก็อย่างที่ทราบมีสติกเกอร์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแผ่นแอลกอฮอล์ทำความสะอาดนะครับ ให้มาหนึ่งแผ่น อันนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ไว้สำหรับขันน็อตยึดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว friction นะครับ ก็จะเป็นตัว friction กับตัวน็อตนะครับ น็อตให้มาสองตัวนะครับ friction นะครับเขาจะให้มาทั้งหมดสามขนาด อันนี้ก็ต้องเลือกใช้นะครับว่ารถเราเหมาะแบบไหนนะครับ เพราะว่าบางบางรุ่นเนี่ยตัว gap clearance เนี่ยมันกว้างมากก็ต้องใช้อันหนาหน่อยนะครับ แต่ว่าของ เอฟ แปดร้อย จี เอส เอ ที่ Admin ติดตั้งเนี่ยใช้แบบบางสุดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้มันฝืดมากนะครับ เพราะไม่ต้องการให้มันฝืดมาก แล้วก็เวลาที่ปลดล็อกแล้วมันก็จะเด้งกลับเลยนะครับ เนี่ยมันจะให้มาทั้งหมดสามชุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ หัวหกเหลี่ยมให้มาทั้งหมดสองตัวนะครับ ไว้ใช้ยึดตัว Atlas เข้ากับตัวแฮนด์นะครับของรถเรา จากการทดสอบถือดูนะครับ น้ำหนักก็พอประมาณนะครับ ไม่ได้หนักมากนะครับ งานประกอบจากโรงงานค่อนข้างเนียบนะครับ วัสดุใช้เป็นโลหะนะครับ แล้วก็เคลือบนะครับ อันนี้ก็เทียบให้ดูนะครับ เวลาติดตั้งนะครับ ก็เอาแผ่น friction เนี่ยติดเข้าไป แล้วเวลากดออกมานะครับ มันก็กระเดื่องเนี่ย มันก็จะไปดันแผ่น friction ให้ติดกับประกับแฮนด์ของเรานะครับ อันนี้ก็จะลองเปิดปิดดูนะครับ กดปุ่มกากบาทปุ่มเปิดนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวกระเดื่องมันจะเป็นดันตัว friction นะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายให้ติดกับประกับนะครับ ต่อไปเราเรามาดูวิธีการถอดนะครับ ตัวล็อกนะครับ มันจะมีตัวเหมือนกับ clamp นะครับ ล็อกด้านล่างกับด้านบนไว้นะครับ ติดกับตัวแฮนด์นะครับ อันนี้ก็คือล็อกแล้วก็ขันน็อตยึดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว clamp นะครับ ติดตั้งก็คือเกี่ยวที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันจะมีเหมือนเป็นฟันเฟืองไว้นะครับ ก็เอาไอ้ตัว clamp นี่ไปเกี่ยวไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อก มันจะล็อกกับตัวแฮนด์นะครับ แล้วก็ใช้สกรูนะครับที่เขาให้มานะครับ เป็นหกเหลี่ยมขันเพื่อยึดให้ตัว Atlas เนี่ยมันติดกับตัวแฮนด์นะครับ แล้วเวลาใช้งานก็กดเปิดปิดนะครับ มันก็จะไปดันตัวประกับด้านซ้ายนะครับผม จะเห็นจากรูปนะครับ เปิดปิดเปิดปิดนะครับ ขออนุญาตเร่งวิดีโอหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ต่อไปเราไปดูการติดตั้งนะครับ ที่ตัวรถเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เอฟ แปดร้อย จี เอส เอ นะครับ อันนี้ก็จะมาติดตั้ง Atlas Total Lock นะครับ จะเห็นว่าของ เอฟ แปดร้อย จี เอส เอ หรือตระกูล บี เอ็ม เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ clearance ที่เขาให้มาตรงช่องนี้นะครับ จะเกิน สอง มิลอยู่แล้วนะครับ ก็คือตามสเปคที่เขากำหนดไว้นะครับ อันนี้ก็ถอดด้านบนออกมานะครับ เพื่อลองเทียบนะครับ ลักษณะการติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลักษณะการติดตั้งจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือกดเปิดกดปิดนะครับ กดเปิดกดปิด อันนี้ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามุมกล้องมันไม่ชัดเจน เพราะว่าถ่ายด้วยมือถือนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูขนาดของ friction นะครับ จะมีทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ เล็กสุดกลางแล้วก็ใหญ่สุดนะครับ ใหญ่สุดหมายความว่าหนาสุดนะครับ Admin ใช้ตัวบางสุดนะครับ เพราะว่าต้องการให้เวลาที่ปิดระบบแล้ว ตัวคันเร่งมันจะหมุนกลับอัตโนมัติโดยไวนะครับ แอลกอฮอล์นะครับที่แถมให้มานะครับ ก็จะไว้สำหรับทำความสะอาดนะครับ บริเวณผิวหน้าของตัว Atlas ก่อนที่จะติดตั้ง friction ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดตัว พื้นผิวก่อนการติด friction ก่อนนะครับ ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะติดตั้งตัว friction ลงไปนะครับ แบบบางสุดนะครับของ สาม เอ็ม นะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งตัว friction เรียบร้อย อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Atlas Total Lock นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้มีวิดีโอในส่วนของการติดตั้งตัว clamp นะครับ จะเห็นว่านะครับตัวคันเร่งหมุนอิสระฟรีเลยนะครับ ไม่ได้มีการติดแต่อย่างใดนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่มด้านล่างครับ แล้วก็หมุนลงนะครับ เป็นการล็อก กดปุ่มบนนะครับ เพื่อปลดล็อก จะเห็นว่าตัวแฮนด์นะครับ ตัวคันเร่งนะครับ หมุนอิสระฟรีนะครับ ไม่ได้มีการยุ่งเกี่ยวกับระบบเบรกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ Atlas Total Lock นะครับ Admin ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับ ตัว Cruise Control นะครับ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสนใจในตัว Atlas Total Lock ก็เข้าไปในกลุ่ม Facebook ได้นะครับ Motor Biker นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ
ร่วมสนับสนุนสติกเกอร์กลุ่ม MOTTE BIKER ได้ที่ Lazada search คำว่า MOTTE BIKER เลย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ และข้อมูลการท่องเที่ยวในกลุ่ม Facebook Motor Biker และฝากกดติดตามคลิป YouTube ด้วยนะครับ